มาเด้อมาเด้อบังเด้อพี่น้องเด้อบังเด้อบังเด้อ อันนี้คือยังก็เขาเอิ้น ภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นไหม มันคือ ยองหมาน้อย นี่ เป็นเราเด้เนี่ย ยองหมาน้อย อร่อยนะครับ ทำเองกับมือ นะครับผมทำเองนะเนี่ย <laughs> ว่าแม่นดอก วิธีทำคือไปหาเครือหมาน้อยมาประมาณ20ใบ แล้วก็ซื้อป่นจาก นี่น้ำพริกนั่นแหละ หรือป่นจาก ตลาดที่เขาเอามาขายแหละถุงละ20 บาทนั่นแหละป่น เรามาตำข่าใส่ เรามาปรุงเครื่องให้มันเข้มๆเติบใส่เพิ่มเข้าไปอีก พอใส่น้ำหมาน้อยแล้ว มันสิจางก็ต้องเพิ่มความเข้มเข้าไป สีเขียวนะครับ สีเขียวคลอโรฟิลเนี่ยคลอโรฟิลเป็นตาแซ่บตาแซ่บ อยากกินว่า ถ้าอยากกินก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับเพราะผมแบ่งให้ไม่ได้จริงๆผมจะบริโภค2คนกับน้องยิ้มนะครับ อร่อยมาก ยายมนก็บอกว่าอร่อยนะครับ แซ่บรสชาติดี ใครเคยได้กินบ้าง นี่คืออาหารพื้นบ้าน ตอนนี้ก็ จะไปยังหน่อยตอนนี้ ผมคนบอกเรื่องน้อยบางครั้ง บางอารมณ์ก็พูดเร็วบางอารมณ์ก็พูดช้าแล้วแต่บรรยากาศนะ แล้วแต่บรรยากาศจะพาไป สีเขียวคลอโรฟิล ทำมาขยี้มาได้ประมาณ10 นาทีแล้วเนี่ย เป็นวุ้นดีครับ เป็นวุ้นดี เขียวงามมากเลย ซีเบิ้งแล้ว อร่อยมากเลย ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวถ่ายนานไม่ได้ น้ำลายไหลแล้วหิวแล้วอยากกินแล้ว นี่กรึบวางไว้นี่ อีเล่เลยครับพี่น้องเป็นบุญแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว นี่ขออนุญาตหม่ำก่อนนะครับ